ในแง่คิดจากการตื่นรู้ กล้าที่จะแตกต่างเพื่อเปล่งประกายความสุขแผ่ขยายออกไป คนบ้าเท่ากับคนอัจฉริยะดูอย่างไอน์สไตน์สิคะ เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับคุณค่าที่วางไว้อย่างดีแล้ว เพื่อให้ตัวคุณเองรู้สึกถึงมันทั้งหมด คุณเกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ คุณค้นพบว่าความสุขที่แท้จริง ความรักแท้ก็คือหัวใจของคุณ การรักตัวเอง การให้เกียรติตัวเอง การดูแลตัวเอง มีการตัดสินใจมากมาย แต่จงมั่นคงในตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการ แค่คุณมีความสุข คุณก็สามารถช่วยมนุษยชาติได้แล้ว ขอให้ทุกคนจงอยู่ในเส้นทางที่มีความสุขกับตัวคุณเองนะคะ พลังแห่งความสุข ตื่นรู้แล้วเพื่อนหาย ทำยังไงดี วันนี้มีคำตอบค่ะ ประโยชน์ด้านต้นนะคะ ก็จะเดี๋ยวเอาไปตัดคลิปลง short ลง reel นะคะ ว่าการที่คุณตื่นรู้เนี่ยมันต้องเป็นความกล้าหาญนะคะ ที่จะแตกต่าง เพราะว่า คนที่มีภาวะตื่นรู้แล้วอะค่ะ คนที่แบบสับสนอยู่เพื่อนหาย ถูกแบบเปลี่ยนสังคม ถูกออกจากงาน หรือว่าอะไรต่างๆนานาตอนนี้ค่ะ หรือว่าภาวะความสัมพันธ์กับคนรักคนรอบข้างนะคะ เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ตั้งสตินะคะ ว่าคุณจะต้องคิดว่าการที่เปลี่ยนแปลงมันนำพาคุณไปอยู่ในจุดที่ดีเสมอ เพราะว่าการตื่นรู้อะค่ะ มันคือการที่คุณเพิ่มแรงสั่นสะเทือนนะคะ การที่คุณละวางกิเลสอัตตา วางอีโก้ ปล่อย เขาเรียกว่าปลดปล่อยปมในอดีต จิตใต้สำนึกอะค่ะ มันเลยทำให้แรงสั่นสะเทือนคุณน่ะสูงขึ้น คือคุณมีความสุขขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วความถี่อะค่ะ ความถี่แรงสั่นสะเทือน ถ้าคุณความถี่มากเพิ่มมากขึ้นในใจของคุณเลื่อนระดับมากขึ้นน่ะ มันจะมีคำว่าศีลไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นแล้วกลายเป็นว่า คุณจะถูกเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนสังคม เพื่อนจากเคยคบกันอยู่ อยู่ดีๆก็มีเหตุอันต้องแบบ จากกัน หรือว่า คนรัก คือถ้าคุณเลื่อนระดับ ความแรงสั่นสะเทือนนะคะ คนรักของคุณอาจจะคิดว่าคุณเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหากันได้ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะคะ ช่วงนี้ขอให้วางทุกอย่างก่อนนะคะ อย่าเพิ่งสับสน แล้วหันกลับมานะคะ มองนะคะสถานการณ์ว่าอ๋อทุกอย่างที่เปลี่ยนน่ะ เพราะว่าเรากำลังเพิ่มแรงสั่นสะเทือน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณก็มีหน้าที่แค่ สนใจหัวใจ ทำตามสัญชาตญาณนะคะความรู้สึกข้างในของคุณนะคะจิตหยั่งรู้ของคุณนั่นเองนะคะว่าการทำสมาธินะคะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะไม่ยึดติดใดๆต่างๆนานาเพราะว่าการที่คุณสับสนคุณทุกข์อะค่ะเพราะคุณยึดติดคุณอาจจะยึดติดว่านี่คือเพื่อนเราคุณอาจจะยึดติดว่านั่นคือสังคมของเรานั่นคือที่ของเรานั่นคือที่ทำงานของเรานั่นคือเพื่อนร่วมงานของเรานั่นคือคนรักของเราเพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะไม่ได้จบจากเลิกกันหรือว่าอาจจะแค่แยกจากบางช่วงเท่านั้นเองนะคะแล้วกลายเป็นว่าพอคุณพัฒนาจิตอะถ้า คนรอบข้างคุณนะคะเขาเป็นกัลยาณมิตรของคุณอยู่เขาจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ในแง่ของว่าเพิ่มถ้าเขาเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของตัวเองนะ ก็ถ้ามีวาระที่จะได้เจอกันก็จะได้กลับมาเจอกันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้รู้ไว้ว่าพวกเขามาเพื่อมอบบทเรียนนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วพอคุณผ่านบททดสอบ โดยการที่คุณวัดละวางอีโก้ได้ไม่เกลียดไม่โกรธเขาเข้าใจเขาโอเครักษาอารมณ์ไว้พอคุณผ่านบททดสอบอะค่ะคือคนรอบข้างของคุณมาเพื่อกระแทกอีโก้อัตตาหรือปมที่มีในใจของคุณนั่นเองนะคะทุกเหตุการณ์รอบข้างนะคะมีเหตุผลเสมอนะคุณต้องหันกลับมานะคะทำงานภายในจิตใจของคุณนะคะเพราะว่าเหตุการณ์รอบข้างเนี่ยชีวิตของคุณเหตุการณ์รอบข้างอะ คือผลสะท้อนนะคะจากความรู้สึกนึกคิดความเชื่อของคุณนะคะตัวตนของคุณภายในนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ Higher Self หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเขามานะคะ เตือนเขามาบอกว่านั่น ถ้ามีเหตุการณ์ที่มีอุปสรรคอะไรต่างๆนานาเนี่ยนั่นไม่ใช่เส้นทางของคุณเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้พอคุณตื่นรู้แล้วอ่ะ คุณมองว่าตอนนั้นเจออุปสรรคตอนนั้นทำไมเหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนี้ดังที่ใจเราปรารถนาเพราะว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคนที่ตื่นรู้แรกๆภาวะสับสนแน่นอนนะคะก็ชิดอยากจะ เหมือนตื่นก่อนนะเนาะก็อยากจะเป็นเหมือนคนที่มาไกด์ไลน์นะคะว่าอย่ายึดติดนะคะอันไหน เปลี่ยนแล้วมันคิดว่าคุณต้องคิดว่าการเปลี่ยนครั้งนี้มันจะทำให้คุณมีความสุขขึ้นคุณเปลี่ยนเพื่อยกแรงสั่นสะเทือนของคุณขึ้นเพราะว่าเมื่อคุณมีความสุขขึ้นนะคะคุณสามารถส่งความสุขของคุณนะไปยังคนรอบข้างได้คุณสังเกตไหมเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะที่เป็น toxic ที่เป็นพิษนะคะคนอื่นก็นำพาความทุกข์มาให้คุณได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่คุณรักตัวเองรักคนรอบข้างคุณก็ต้องหันมาเยียวยาจิตใจนะคะเพิ่มแรงสั่นสะเทือนแค่คุณมีความสุขคุณก็สามารถช่วยโลกนี้ไว้ได้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เพิ่งตื่น ถูกปลุกให้ตื่นหรือว่าใดๆต่างๆเนี่ยที่เจออุปสรรคเจออะไรจากปัญหามรสุมใดๆกับชีวิตอยู่เนี่ยขอให้คุณมีสตินะคะแล้วก็ วางใจเชื่อใจว่านี่คือสิ่งที่ดี1ประตูปิด7มันประตูมันเปิดเสมอนะคะยังมีสิ่งดีๆต้อนรับคุณอยู่ขอให้คุณเปิดใจตั้งสติ กับสิ่งที่คุณเจอนะคะมองหาแง่ดีให้ได้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง บอกรักตัวเองนะคะเพราะว่าทุกบททดสอบอะมาเพื่อทำให้คุณรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริงคุณต้องหันกลับมา ใส่ใจดูแลนะคะหัวใจตัวเองร่างกายตัวเองก่อนเสมอก่อนที่คุณจะรักคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณตื่นรู้แล้วคุณสับสนคุณทุกข์หรืออะไรพวกนี้มันเป็นเพราะนั่นแหละ คุณยึดคุณติด คุณเคยชินกับสถานการณ์หรือว่าเคยชินกับสิ่งที่มันเคยเป็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้คุณนะคะวางใจเริ่มต้นใหม่ทุกวันทุกวันแล้วก็ชื่นชมตัวเองนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เพิ่ง ตื่นรู้นะคะ on the way ไปด้วยกันนะเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ